สวัสดีค่ะ อยู่กับทิพย์วารีราชินีพระจันทร์ค่ะ ดูดวงประจำสัปดาห์กันนะคะ ระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมถึง หก มิถุนายนค่ะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และคลิปนี้ก็เป็นคลิปของชาวราศีกันย์ค่ะ ชาวราศีกันย์ก็คือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกันย์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่าง สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคม อ้นสับไพ่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเรื่องการเงินการงานของชาวราศีกันย์กันบ้างอ่ะได้หกดาบมาอีกแล้วเนาะ เก้าไม้เท้านะคะ ดูจะยุ่งยากวุ่นวายกัน อ่ะ ไพ่เหมือนเมื่อ เหมือน เหมือนคล้ายๆของราศีสิงห์เลยนะคะ มี อ่า ห้า ห้าดาบนะคะ ขึ้นมาแล้วก็สามถ้วยนะคะ The Sun อยู่ด้านบนนะคะ อ่ะ ต่อมา Empress ค่ะ และอัศวินถือเหรียญนะคะ วันนี้นะภาพการเงินการงานของชาวราศีกันนะคะ เมื่อเวลาที่หกดาบขึ้นมาเป็นไพ่ใบแรกก็มันก็เข้าตำรานะ ช้าๆได้พระเล่มงามนะคะ เช่นเดียวกันนะคะ เมื่อ เมื่อสักครู่ก็หกดาบขึ้นเนาะ เวลาที่ใครได้หกดาบขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องการเงินการงานเนี่ย อ้นมองว่าตัวเองเองอ่ะไม่ได้ทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองโดยลำพังแล้วนะคะ เขามีผู้โดยสารนะอีกสองชีวิตนะคะ กำลังพาย พายเรือข้ามฟากไปนะคะ เพื่อไปส่งมีภารกิจนะคะ ที่จะต้องทำมีภารกิจนะ เพื่อผู้อื่น แต่ไอ้ภารกิจเนี้ยนะคะ ไอ้เรือลำเนี้ยมันเป็นเรือจ้างก็ได้ เรือเกลือก็ได้ มันเป็น มันเป็นผสมกัน มันเป็นบวกกันทั้งสองอย่างอะนะคะ เรือ เรือจ้างผสมเรือเกลือนะคะ เป็นเรือจ้างลำที่ต้องเข็นไปอย่างช้าๆ การแบกรับภาระนะคะการมีเป้าหมายที่เราอยากที่จะไปถึงนะคะ เพื่อความสุขของคนรอบตัวนะคะ แต่มันก็ยากเย็น มันก็เข็นไปได้อย่างยากลำบากหนักหนาสาหัสเหลือเกินนะคะ ก้าวไม้เท้าวันนี้บอกว่าภาระเยอะแล้วก็เครียดละ เริ่มเครียดเริ่มวุ่นวายละ ไม้เท้าเริ่มตีหัวแตกแล้วนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าอะไรสำคัญมากที่สุดกันแน่ในวันนี้ที่จะหยิบจับทำมันขึ้นมาให้เป็นธุระ งานเยอะค่ะ วันนี้งานเยอะแล้วก็เหน็ดเหนื่อยนะคะ เข็นไปหนักหนักเกินกำลัง นอกจากงานเยอะก็บางคนงานเยอะบางคนภาระเยอะนะคะ ซึ่งอ้นมองในภาพไพ่ฐานเรื่องเงินเรื่องทองมันไม่ดีอ่ะ เพราะฉะนั้นก็มองว่าภาระทางการเงินน่ะหนัก มันจึงทำให้คุณในวันนี้ไม่ปลอดโปร่งโล่งใจเท่าที่ควรนะคะ อีกทั้งสามถ้วยด้านล่างเนี่ย ปกติไพ่สามถ้วยมันเป็นไพ่ที่ดีนะ แต่ว่าพอสามถ้วยขึ้นล่างสุด มันกลายเป็นปัญหานะคะ ดังนั้นปัญหาของคุณก็อยู่ที่ความร่วมมือนะคะ ความร่วมมือร่วมใจของหน่วยงานหรือองค์กรที่คุณเข้าไป พบปะพูดคุยด้วยอ่ะมันขาดทีมเวิร์กที่ดี แล้วคุณเองคุณก็ขาดผู้ช่วยที่ดีนะคะ ผู้ช่วยไม่มีทำงานคนเดียว ทำงานโดยลำพังอีกทั้งไม่มีเงินจ้างนะคะ บางคนที่ประกอบธุรกิจกิจการของตัวเองอะนะคะ มีธุรกิจของตัวเอง ก็อาจจะต้องปลดลูกน้องออกนะคะ อาจจะต้องลดเงินเดือนลดรายจ่ายนะคะของลูกน้องไปนะคะ สามถ้วยนี่ก็คือเหลือแต่กลุ่มคนก้อนเล็กอะก้อนเล็กลงนะคะ ซึ่งวันนี้คุณก็ไม่อยากทำหรอก แต่มันเป็นปัญหาเนาะที่อ่าก็น่าเห็นใจนะคะ แล้วก็ อ่า วันนี้ถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าเป็นเป็นพนักงานเงินเดือนเนาะ อยู่ในบริษัทนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่พบเจอก็คือว่าคุณจะเป็นผู้ถูกเลือกนะ การงานนะถึงแม้ว่ามันดูยุ่งเหยิงอีรุงตุงนางวุ่นวายนะคะ เกิดความแตกแยกในที่ทำงานนะ พอเวลาที่มันเกิดวิกฤตมาเนี่ย มันคล้ายๆสถานการณ์ที่ว่าเรือไททานิกจะล่มเนาะ มันก็จะได้พบเห็น น้ำจิตน้ำใจของคน หรือได้พบเห็น ความเห็นแก่ตัวของคนเช่นกันนะคะ อันนี้คือสิ่งที่คุณจะพบเจอในรอบสัปดาห์นี้ ทั้งสองด้านแหละ ทั้งสองฝั่งแหละนะคะ คนที่เหลืออยู่ในชีวิตนะคะ ยิ่งน้อยก็ยิ่งสำคัญมากขึ้นมากขึ้นนะคะ ที่คุณจำเป็นที่จะต้องดูแลรักษาเหล่าผู้คนที่เหลืออยู่ในชีวิตอ่ะ เพื่อนที่ดีนะคะ เก็บรักษาไว้นะคะ เพื่อนที่ไม่ดีก็กันออกไปเนาะ The Sun นะคะ กับ Empress ขึ้นในอนาคตนะคะ ที่กำลังจะถึงนี้ แม้ว่าการงานนะคะ มันจะเข็นไป มันจะมี สถานการณ์วิกฤตอย่างไร เมื่อกี้นี้อ้นบอกว่าคุณจะเป็นผู้ถูกเลือก ถูกเลือกให้อยู่นะคะ ในขณะที่บางคนอาจจะถูกบีบให้จากไปนะคะ ดีแล้วนะ ถ้าวันนี้คุณเป็น เป็นคนที่ถูกเลือกให้อยู่นะคะ ถ้าวันนี้เป็นคนที่ถูกเลือกให้อยู่ก็ มันมีภาพ ภาพใบสุดท้ายเนี่ยก็คืออัศวินถือเหรียญนะคะ จริงๆแล้วบางคนบอกว่าถูกเลือกให้อยู่ค่ะ แต่ตัวเองก็มาตัดสินใจเลือกเองที่จะเอาชีวิตตัวเองจากออกไป เปลี่ยนงานออกไปนะ เพราะว่า เพราะว่ารู้สึกแล้วว่า สถานการณ์ที่ ที่มันเป็นอยู่เนี่ย มันทำให้เราเหน็ดเหนื่อยเกินไปแล้วพร้อม ถ้าใครมีความพร้อมพออาจจะเลือกที่จะจากไปก็ได้นะคะ แต่ทีนี้เนี่ย ไอ้การจากไปเนี่ยมันเป็นการเต็มใจ มันเป็นการจากไปเพื่อความสุขสบายในวันข้างหน้าของตัวเอง ซึ่งคุณ คุณทบทวนแล้ว อันนี้สำหรับคนที่มีเงินทองพร้อมนะ บริบูรณ์ แต่อ้นยังเห็นว่ามนุษย์เงินเดือนหรือ เอ่อ น้องๆเด็กๆที่ทำงานใหม่ๆเนี่ย ควรจะต้องแบบเกาะกลุ่มกันให้เหนียวแน่นที่สุดแล้วร่วมมือร่วมใจกันให้มากที่สุด ทิฏฐิความดื้อรั้นของตัวเองให้ทิ้งลงให้มากที่สุดนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ ถามว่าหนูสมัครงานอยู่ ผมสมัครงานอยู่ จะได้งานไหม ภายในสัปดาห์นี้ คุณจะถูกเรียกสัมภาษณ์นะคะ เราก็ อ่า อาจจะถูกเบรกนะคะ อ่า สต็อปเอาไว้ก่อนว่า เอ่อ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาดูนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่ารับงานนี้ได้ไหม ทำงานนี้ได้ไหม จริงๆแล้ว อ่า นายจ้างเองนะคะ เขามีแผนที่จะรับคนเพิ่มเพียงแต่ว่าเขาหยุดรอดูสถานการณ์ หยุดรอชะลอการรับคนเพิ่มเพื่อที่ เอ่อ เพื่อที่จะได้ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่มันหนืดหนืดเศรษฐกิจที่ฝืดๆอยู่ตอนนี้นะคะ ถ้าคุณใจเย็นพอและรอได้นะคะ งานที่คุณหวังไว้คุณจะได้ทำ ในที่สุดนะคะ ก็อีกนิดนึง เพศชายนะคะ จะ อ่า เพศตรง อ่า ถ้า ถ้าคุณเป็น ถ้าคุณเป็นเพศชายนะ ก็ดวงชะตานะ ก็แบบ อ่า อาจจะต้องรอเงินรองานนะคะ อาจจะต้องเฝ้ารออยู่ แล้วก็รอนานสักนิดหนึ่ง แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นเพศหญิง อันนี้แถมเนาะ ในเรื่องของการเงินการงาน ถ้าคุณเป็นเพศหญิงนะคะ จะมีเพศชาย จะมี อ่า เพศ เพศชายเนี่ยนำโชคลาภมาให้ เอ่อ โดยเฉพาะชายหนุ่มนะคะ จะได้โชคลาภมาด้วยความเสน่หานะ มาดูในเรื่องความรักกัน อ้าว นี่สับไพ่แล้วจริงๆนะ มันทำไมมันขึ้นมาใบเดิม ความรักนะคะ เนี่ย เมื่อกี้นี้ที่อ้นบอกว่าพลังงานเนี่ย อ้นจะพูดบ่อยๆว่าถ้าเราไปเกี่ยวข้องกับพลังงานตัวไหนนะ ตัวนั้นมันก็จะออกเนี่ย ถึงเป็นคนที่ชอบดูไพ่ยิปซีมากกว่าหลัก อ่า อื่นๆนะเนาะ แต่ว่าดวงดาวอ้นก็เอามาผสมบ้างนะคะ เพราะว่าเรื่องโหราศาสตร์นี่เรียนแบบตลอดชีวิตก็ไม่หมดไม่จบไม่สิ้นเนาะ อ้นก็ ก็พยายามเอามาผสมตามที่อ้นแบบเข้าใจได้รับรู้และ และได้เรียนมานะคะ อ่า มาเล่าว่ามันมีหกดาบขึ้นนะคะ ซึ่งมาต่อเนื่องมาจากพลังงานค่ะหน้าไพ่ชุดที่แล้วมีสิบดาบ มี The Fool นะคะ แล้วก็มีห้าถ้วยนะคะ ข้างบนก็ขนาบไปด้วยสามดาบกับ The Tower นะคะ แล้วก็ไพ่ใบสรุปเป็นสิบถ้วย อ่า มา วันนี้นะ อ้นจะบอก อ้นจะบอกคุณอย่างนี้ เมื่อ เมื่อสักครู่เนี่ย เราจะเห็นว่าไอ้สามถ้วยมันขึ้นข้างล่างใช่ไหม แบบความยินดีรื่นเริงเปรมปรีนะ ภาพถ้วยของคุณน่ะสวย แต่ภาพการเงินสภาพคล่องการเงินการงานไม่ดีนะคะ เมื่อกี้นี้อ้นก็เลยบอกว่า เอ้ย ใครที่ ใครที่มีเงินเก็บอยู่ อยู่พอประมาณละ แล้วอยู่ๆเกิดอายุมากแล้ว แล้วอายุถึง ถึงวัยระดับหนึ่งที่ ที่ต้องการเกษียณเร็วนะคะ ก็อาจจะใช้ช่วงสถานการณ์ช่วงนี้พักเบรกหรือหยุดงานออกมาแล้วอยู่กับครอบครัวมีความสุขกับครอบครัว เมื่อกี้นี้ถึงบอกว่ากลุ่มก้อนที่เราเหลืออยู่เล็กๆเนี่ยนะคะ ยิ่ง ยิ่ง ยิ่งมีความสำคัญอะเรายิ่งเห็นความสำคัญของคนรอบตัวมากขึ้นนะคะสิ่งที่เหลืออยู่วันนี้เป็นสิ่งสำคัญสำหรับจิตใจของคุณทั้งนั้นเลยเสร็จแล้วคุณก็จะแคร์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กลุ่มก้อนที่ดีที่เหนียวแน่นสายสัมพันธ์ที่ดีมากซะยิ่งกว่าเงินทองในวันนี้แต่ไม่ได้หมายถึงเงินทองไม่จำเป็นนะมันก็จำเป็นนะคะแต่สิบถ้วยบอกว่า ความรักที่มั่นคงแข็งแรงในใจที่มีนะคะสายสัมพันธ์ที่ดีทั้งจากครอบครัวแล้วก็ผู้คนรอบๆตัวที่คุณส่งออกไปให้อะมันจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นแล้วก็แก้ไขปัญหาได้ดียิ่งขึ้นมีในขณะที่ คุณรู้สึกว่ารอบตัวมันระเนระนาดไปหมดเลยมีแต่ข่าวร้ายได้ยินแต่ข่าวร้ายรับฟังแต่ข่าวร้ายแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยให้รักษาใจให้ดีเอาไว้ให้มองเห็นความรักของคนในครอบครัวเอาไว้นะคะเดี๋ยวข่าวร้ายนั้นน่ะเดี๋ยวมันจะค่อยๆพลิกฟื้นนะคะหาหนทางแก้ปัญหาได้ในที่สุดเองนะคะเพราะว่ามันบทสรุปมันเป็นสิบถ้วยอ่ะบทสรุปก็คือว่าให้พลิกวิกฤตนะเป็นโอกาสนะคะ แม้ว่าวันนี้เราเงินทองเราไม่มากนักนะคะแต่ในยามที่เงินทองไม่มากเนี่ยแหละเราจะได้เห็นน้ำจิตน้ำใจของคนใกล้ชิดอะอย่างอย่างเซตเมื่อกี้นี้ที่อ้นเล่าให้ฟังอะเนาะ สิบดาบสามดาบนะคะระวังคนเอ่อเขาเรียกว่า ความสัมพันธ์น่ะนะคะในในเรื่องของคนใกล้ตัวนะคะญาติพี่น้องนะคะหักหลังแทงข้างหลังทะเลาะกันมีเรื่องบ้านแตกอย่างเงี้ยนะคะแต่ทีนี้อ้นมองว่ามันเป็นคนไกลออกไปถ้าระหว่างครอบครัวเองสามีภรรยาลูกๆยังยังปกติสุขอยู่ดังนั้นจะมีคนภายนอกมาทำให้เราเดือดเนื้อร้อนใจนะคะคนภายนอกก็อาจจะเป็นแบบหมู่วงศาคณาญาติหรือเพื่อนๆนะคะโดยเฉพาะเขาบอกเพื่อนบ้านนี่ตัวดี <laughs> นะคะใครที่แบบอยู่ในสังคมที่แบบสนิทชิดเชื้อกับเพื่อนบ้านมากเกินไประวังจะทะเลาะกับเพื่อนบ้านนะคะถึงขั้นแตกหักกันได้นะคะความเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะของคนในบ้านก็ต้องระมัดระวังมากๆนะคะภายในภายในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ญาติผู้ใหญ่อาจจะเจ็บป่วยสุขภาพไม่ดีทรุดโทรมลงอย่างมากนะคะให้ชาวราศีกันทุกคนระวังเอาไว้นะคะก็หมดแล้วนะคะก็ ใครที่ต้องการนะคะจะติดตามข่าวสารของอ้นนะคะชื่นชอบถูกใจยังไงกดไลค์กด Subscribe ไว้ก่อนที่ Channel ตำหนักดวงก็จะได้ดูดวงฟรีกันอย่างเงี้ยทุกสัปดาห์นะคะส่วนติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook นะคะ ทิพวารีราชินีพระจันทร์นะคะเป็นเพจนะคะแล้วก็มี ไอ ดี ไลน์ ค่ะใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับอ้นนะคะแอดไลน์มาที่ ไอ ดี Emmy Beauty นะคะ E W M Y B E A U T Y นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะลาไปก่อนนะคะโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ